สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อนี่เป็นคลิปตำนานนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ หนึ่งพัน พอดีครับพี่น้องที่รักครับในปีนี้สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการป่าวประกาศการครอบครองของพระองค์วันนี้หัวข้อที่เรากำลังเรียนก็คือครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาวันนี้เราจะดูกันในโรมบทที่แปดข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลาสั้นๆอธิษฐานด้วยกันคุณพ่อครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปที่ หนึ่งพัน ขอพระเจ้าแตะต้องสัมผัสเราด้วยพระคำและขอรับการเปลี่ยนแปลงใจและป่าวประกาศว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเราปลดปล่อยสิ่งที่ดีทั้งหมดยกเราขึ้นชูเราขึ้นอีกระดับหนึ่งในนามพระเยซูอาเมน เอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งกันไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค อ่าอย่างที่ผมบอกแล้วหัวข้อของเราเนี่ยโอเคก็คือ ครอบครองเรื่องด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาซึ่งข้อพระคัมภีร์ข้างบนนั้นก็คือเป็นข้อสรุปที่เราเรียนกันก็คือว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยครับเราไม่ถูกพิพากษาให้ตกนรกโอเคเราได้ผ่านพ้นจาก ความตายไปสู่ชีวิตเรียบร้อยทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคเอาล่ะวันนี้เรามาดูกันอ่าแล้วก็จริงๆก็คืออ่ายังมีข้างล่างด้วยนะก็คือผู้เชื่อเนี่ยโอเคจะรับการพิพากษาเรื่องบำเหน็จรางวัลโอเคมีครับมีการพิพากษาสำหรับผู้เชื่อแต่ไม่ใช่เป็นการพิพากษาลงโทษแต่เป็นการพิพากษาเรื่องบำเหน็จรางวัลดูต่อไปโอเคในโรมบทที่แปดนะฮะข้อสามสิบสี่ตอนนี้บอกว่าใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้วพี่น้องเห็นยังคำถามนี้สื่อว่าไม่มีใครสามารถฟ้องได้คำว่าฟ้องเนี่ยเป็นภาษาเกี่ยวกับกฎหมายก็คือเรื่องของการกล่าวโทษหรือพิพากษาใครจะกล่าวโทษใครจะฟ้องผิดคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ใครคือคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้เราครับเราคือคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงเลือกเราไว้ก่อนที่จะมีเวลาและบอกด้วยว่าพระเจ้าเนี่ยทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้วพี่น้องเห็นยังพระเจ้าได้ทำให้เราชอบธรรมแล้วไม่ใช่จะทำพระองค์ทำแล้วโอเคโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อแล้วพี่น้องเห็นยังโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ปัจจุบันเราเป็นคนชอบธรรมชอบธรรมแปลว่าอะไรครับชอบธรรมแปลว่าพ้นผิดแปลว่าไม่มีผิดฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นคนที่พระเจ้าเลือกไว้คือเรานั้นซึ่งเป็นคนชอบธรรมนั้น ก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะฟ้องได้ครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทำให้เราชอบธรรมแปลว่าถูกต้องแปลว่าพ้นผิดแปลว่าไม่มีความผิดให้ผมได้ยินเราพูดว่าฮาเลลูยาฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าพี่น้องได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ พี่น้องเนี่ยเชื่อเพราะพระเจ้าได้เลือกและพี่น้องเป็นคนชอบธรรมแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่ไม่มีใครสามารถฟ้องผิดได้ไม่มีไม่มีใครสามารถกล่าวโทษผมหมายถึงฟ้องผิดกล่าวโทษให้ตกนรกไม่ครับพี่น้องได้ผ่านผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปแล้วดูต่อไปบอกว่าข้อสามสิบสี่บอกใครจะเป็นผู้กล่าวโทษอีก อ่ะพี่น้องเห็นยังคำว่าอีกแปลว่าอะไรแปลว่าแต่ก่อนมันมีใช่ครับแต่ก่อนมีก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าตอนที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์มันมีการกล่าวโทษเราทำผิดแต่เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วโอเค เราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกเราได้กลายเป็นคนชอบธรรมจึงไม่มีการกล่าวโทษให้ตกนรกอีกพี่น้องเห็นยังแล้วถามด้วยว่าพระเยซูคริสต์น่ะหรือพระเยซูน่ะหรือที่จะเป็นคนที่จะกล่าวโทษเราดูต่อไปบอกว่า พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่สิ้นพระชนม์แล้วเห็นยังตายแล้ว ตายเพื่อใครเราไงและยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายเห็นยังไม่ใช่แค่ตายแต่เป็นขึ้นแล้วบอกว่าพระองค์สถิตณ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อพวกเราด้วยพี่น้องเห็นยัง ในตอนนี้พูดชัดเจนเลยครับว่า พระเยซูคริสต์เนี่ยไม่เพียงแต่ คือไม่เพียงแต่ตายเพื่อเราไม่เพียงแต่ถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาแล้วเพื่อเรา พงยังถูกนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วอยู่ที่นั่นเพื่อขอเพื่อพวกเราด้วยพี่น้องเห็นยังพระเยซูไม่ใช่แค่ไม่กล่าวโทษแต่เป็นคนที่ขอการยกโทษเผื่อเราโอ้โหพี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นยังอย่างที่ผมบอกคือเราเนี่ยมีตัวแทนที่ดีมากให้เรารู้นะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยถ้าขณะที่ส่งมาจากสวรรค์เนี่ยพระองค์เป็นตัวแทนของสวรรค์คือพูดง่ายๆส่งมาจากที่ไหนเป็นตัวแทนที่นั่นเมื่อเมื่อส่งมาครั้งแรกส่งมาจากสวรรค์เนี่ยพระองค์เป็นตัวแทนของพระเจ้าโอเคทำหน้าที่ของผู้เผยพระวจนะและหลักๆในฐานะผู้ที่รับการอ่า anointing หรือว่าพระคริสต์ก็คือผู้ที่ได้รับการเจิมพระองค์ทำหน้าที่ในฐานะผู้เผยพระวจนะก็คือผู้ถ้อยคำ ของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าผู้ถ้อยคำของพระเจ้ากับมนุษย์พี่น้องยังเมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สองพระองค์ก็จะเป็นตัวแทนของพระเจ้าอีกก็คือเป็นกษัตริย์ก็คือจะปกครองมนุษย์แทนพระเจ้าพี่น้องเห็นยังแต่ในระหว่างเนี้ยการเสด็จกลับไปเนี่ยตั้งแต่การไปที่กางเขนตายถูกฝังเป็นขึ้นแล้วเสด็จไปสู่สวรรค์เนี่ยถูกส่งไปจากโลก ฉะนั้นพระองค์จึงไม่ได้เป็นตัวแทนของสวรรค์ครับแต่เป็นตัวแทนของโลกเป็นตัวแทนของเราโอเคฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยพระองค์นั่งอยู่ที่สวรรค์เป็นตัวแทนของเราแล้วเมื่อพระเยซูนั่งอยู่ที่นั่นเราปลอดภัยพระองค์นั่งอยู่ที่นั่นเพื่อจะขอขอเพื่อเราครับไม่ใช่กล่าวโทษเราขอเพื่อเราเมื่อมารซาตานมาแล้วชี้พระเยซูบอกว่า พงจ่ายแล้วพงชี้ไปที่พระโลหิตนี่เป็นสาเหตุครับพี่น้องที่รักพี่น้องจะต้องมีชัยชนะอยู่เหนือซาตานเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานพี่น้องต้องพูดให้ตรงกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพูดให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นให้ผมสรุป พี่น้องเห็นอย่างว่าสำหรับเราซึ่งเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคเป็นคนที่พระเจ้าเลือก ได้กลายเป็นคนชอบธรรมพ้นผิดไร้ผิด จริงๆแล้วมากกว่านั้นคือประหนึ่งเหมือนกับไม่เคยทำผิดเพราะเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่คนเก่าตายไปแล้วเราฟื้นขึ้นมากลายเป็นคนใหม่ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าไม่ได้กล่าวโทษเราไม่ได้ฟ้องเราโอเคพระเยซูคริสต์ไม่ได้กล่าวโทษเราไม่ได้ฟ้องเราแถมอธิษฐานขอเผื่อเราและให้รู้ได้ว่าทั้งหมดที่พระเยซูคริสต์ได้ทำในขณะที่ถูกส่งไปจากโลกเป็นตัวแทนของโลก โอเคพงตายพงถูกฝังพงเป็นขึ้นแม้กระทั่งนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าล้วนแต่ทำเพื่อเราล้วนๆฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าตราบใดก็ตามที่พระเยซูอยู่ที่นั่นเราปลอดภัยพี่น้องเข้าใจไหมอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะผมเคยประสบอุบัติเหตุขับรถ แรงมากตอนอยู่ที่บรูไนตอนนั้นผมเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เรียนหนักมากจนหลับในรู้อีกทีนึงก็คือใช้รถคันข้างหน้าเป็นเบรกพี่น้องนึกภาพว่าก็คืออยู่ในต่างประเทศ แล้วก็ไม่มี <laughs> อยู่ในต่างประเทศแล้วขับรถชนแล้วก็เป็นคนผิดด้วย แต่ขอบคุณพระเจ้าครับที่ คนที่ดูแลเนี่ยได้มีประกันที่ดีฉะนั้นเมื่อเพียงแต่แจ้งแจ้งประกันไปทุกอย่างจบเรื่องไม่เคยมาถึงผมเลยพี่น้องเห็นยัง พระเยซูคริสต์เป็นอย่างนั้นครับเมื่อมารซาตานจะมาฟ้องผิดโอเคถึงแม้เราทำผิดจริงแต่พระเยซูเป็นตัวแทนประกันที่ยอดเยี่ยมเมื่อพระองค์มาปัญหาจบพูดพร้อมกันกับผมพระเยซูมาปัญหาจบฉะนั้นผมได้ยินแล้วพูดว่าฉะนั้นพี่น้องคิดนะครับให้ผมหนุนใจเราโอเคให้ผมหนุนใจเราจงครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษา เข้าใจเรื่องนี้และดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะพี่น้องที่รักครับเราจะไปประกาศและจะไปสร้างสาวกกับใครได้ยังไงถ้าเราเองยังไม่แน่ใจเราจะเป็นต้องแน่ใจก่อนว่าเนื่องจากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้ผ่านพ้นจากการพิพากษาไปแล้วความหมายก็คือไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกสำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคพระเจ้าพระบิดาไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องผิดเรารวมทั้งพระเยซูคริสต์ก็ไม่ฟ้องผิดเราโอเคพระวิญญาณก็เช่นกันจงดำเนินชีวิตด้วยการเข้าใจเรื่องนี้และดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะแล้วก็โอเคให้เราดูมุมซ้ายล่าง โอเค Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แต่ว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยปีนี้ปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยเราจะครบรอบโอเคครบรอบโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย สองร้อยปีมันจะเป็นปีแห่งชัยชนะเราตั้งใจว่าโอเคภายในสามปีเนี่ย สองปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยเราจะมีตัวเลขสาม หนึ่ง สามตัวเลข โอเคก็คือหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้เรามีห้าหกแสนให้เราทวีคูณครับ โอเคให้เราทวีคูณ แล้วก็หนึ่งที่สองคือมีศิษยาภิบาลศิษยาภิบาลผู้รับใช้ <laughs> หนึ่งหมื่นคนแล้วก็มีคริสตจักรหนึ่งหมื่นคนพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดพี่น้องที่รักครับนี่เป็นตัวเลขธรรมดาเราทำได้แน่นอนโอเคสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าวันไหนที่ไม่ได้ ป่าวประกาศ ด้วยคำพูดด้วยชีวิตไม่ได้ได้ป่าวประกาศกับใครอ่ะก็มาเอาคลิปเอาลิงก์ที่หน้าเฟซของผมไปแปะลายที่ฐานเบิกของเรานั้นแปะตามกลุ่มแปะส่วนตัวโอเคแต่ถ้าเป็นไปได้ป่าวประกาศเราเป็นพยาน ที่น้องที่รักเราต้องป่าวประกาศการครอบครองของพระเจ้าป่าวประกาศพระเยซูคริสต์โดยพี่น้องเองจะต้องเริ่มแน่ใจก่อนว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้ผ่านพ้นความตายเราผ่านพ้นการพิพากษาผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ต้องตกนรกนี่คือคำสอนที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์โอเคผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นไม่ต้องตกนรกในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักวันนี้ผมอยากจะเข้าไปสู่มิติใหม่พี่น้องดูมุมขวาล่างเห็นนะเรื่องการถวายโอเคผมเคยคุยกับลูกชายว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะเขียนแอปชื่อขอบัตรหนึ่ง ใครไปเปิดก็ขอบัตรหนึ่ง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 โอเควันนี้ตั้งแต่คลิปพันเป็นต้นไปผมจะบอกพี่น้องว่าถ้าพี่น้องได้รับพระพรผมขอบาทหนึ่งโอเคสแกนเลยแล้วก็โอนเงินให้ผมบาทหนึ่งเป็นพระพรถ้าใครไม่มีบาทหนึ่งไม่อยากโอนไม่เป็นไรโอเคให้คุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปในช่อง Facebook กด subscribe รวมทั้งถ้าเป็นไปได้กดโอเคบางคนบอกถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่น้องใช้เวลาหนึ่งนาทีอธิษฐานเผื่อผมด้วยฟังนะครับนี่เป็นทางเลือกถ้าถ้าพี่น้องไม่ได้รับพระพรอะไรเลยไม่ต้องสนใจแต่ถ้าพี่น้องได้รับพระพรสแกนเลยมุมขวาโอนให้ผมบาทหนึ่งแล้วเขียนลงไปข้างล่างได้ว่าโอนให้แล้วบาทหนึ่งโอเคทุกวันก็เป็นอย่างนั้นถ้าพี่น้องได้รับพระพรโอนให้ถ้าไม่ได้รับพระพรไม่ต้องโอน หรือว่าถ้าไม่อยากโอนโอเคให้กดแชร์กดไลค์แล้วก็อธิษฐานเผื่อผม ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าผมอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยว่าเมื่อพี่น้องได้ถวายเมื่อพี่น้องได้ทำอย่างนั้นพระพรกลับไปที่พี่น้องดังนั้นดำเนินชีวิตด้วยการรู้ว่าโอเคครอบครองคุณต้องครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาอย่าลืมนะผมขอคุณบาทหนึ่งเออดูว่าคุณคุณให้ผมได้ไหมเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทกัน มหาสนิทแปลว่าสนิทมากโอเค พระเยซูเนี่ยพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีผมเป่าประกาศสิ่งนี้เป่าประกาศว่าทุกคนที่ฟังอยู่หรือรับมหาสนิทหรือไม่ได้รับกับผมแต่ถ้าเป็นไปได้รับทำอย่างนี้ระลึกถึงพระเยซูคริสต์คนที่นอนเป็นผักอยู่คุณหายโรคจากทุกโรคภัยไข้เจ็บโอเคผมสั่งในนามพระเยซูคริสต์ว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปทุกต้นเหตุทุกปัญหา หาย ดีทันทีในนามพระเยซูคริสต์ น้องที่นะครับลองสำรวจ ทำบางอย่าง ที่คุณทำไม่ได้คุณหายแล้วเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปเขียนคำพยานลงไป มีสิ่งใดอยากให้อธิษฐานอธิเขียนลงไปพระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเราพระฤทธิ์พูดอะไร พระฤทธิ์พูดถึงการที่ เราทั้งหลาย ได้รับการยกโทษบาปทั้งหมดโอเคคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์เราเป็นคนชอบธรรม รู้เรื่องนี้บาปทั้งหมดได้รับการยกหมดแล้วในนามพระเยซูคริสต์โอเคพระฤทธิ์ทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระโลหิตเอาความอับอายไปโอเคคำสาปแช่งต่างๆถูกเอาออกไปกลายเป็นสิ่งดีผมป่าประกาศสิ่งนี้พี่น้องที่รักจงเปิดคลิปนี้ด้วยการดูในครอบครัวดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์แล้วคุยกันว่าจะนำไปใช้ยังไง ฮะพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด subscribe นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราเข้าสู่สี่หลักก็คือจริงๆเข้าตั้งแต่วันนี้แหละเป็นคลิปที่พันหนึ่ง อย่าลืมนะจะได้รับพระพรขอบาทหนึ่งโอเคโอนมาโอเคอวยพรผมอธิษฐานอวยพรผมแบ่งปันกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe ต่อไปเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมพระเจ้าบาพระเจ้าอวยพรครับขอบาทหนึ่ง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 ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน